สวัสดีค่ะ มัด Anonymuch นะคะ วันนี้นะคะจะมาแต่งหน้าให้ดูเนื่องจากว่าเมื่อตะกี้นี้นะคะ คือจริงๆวันนี้นั่นแหละ เออ มัดได้รับพัสดุมาจาก for you two จะมา swatch ให้ดูกันนะคะ ก็เลยแบบว่าเออต้องมานั่งแต่งหน้าก่อนก็อัดเลยแล้วกันตั้งกล้องอัดให้ดูไปเลย ตอนนี้หน้าก็แบบดูไม่โอเคมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมันเพิ่งไปกดสิวมา สิวขึ้นแบบลอกบ้างอะไรบ้างเป็นขุยบ้างเล็กน้อย เริ่มจากการแก้ไขให้ขุยๆนี้ก่อนนะคะ มาจะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น SKINPLANT DEFENZA Recommend มากสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องแบบผิวลอก ผิวแห้ง ผิว sensitive คือบอกเลยว่าตัวนี้จริงๆแบรนด์ส่งมาให้นะคะ แต่ว่าใกล้หมดแล้วแล้วมันก็ไปซื้อตุนมาอีกหนึ่งหลอดแล้วนะคะ มันเรียกว่าครีมที่ใช้ในวันที่หน้าแบบแหก คือครีมเขาจะเป็นแบบนี้ เป็นสีขาวๆ แล้วก็จะข้นๆหน่อยนะคะ ทาบางทีก็ทาทั้งหน้าเลย บางทีก็ทาเฉพาะจุดที่มันแห้งนะคะอ่าหน้าแพ้ผิวแบบ sensitive มาไปแบบเจอแดดไปเจอนั่นนู่นนี่มาแล้วแบบมันลอกอะไรเงี้ย ก็จะโบกตรงนี้ลงไปเลย เนี่ยให้ดูตรงนี้เลยนะ มันเป็นขุยๆอยู่นะตอนเนี้ย ตรงช่วงรอบปากแล้วเดี๋ยวมันจะทาให้ดูนะ เนี่ยเห็นปะ ตอนแรกมันเป็นขุยๆตรงเนี้ยคือมันหายไปเลยอะแนะนำมากสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวแบบแห้งแหกอะไรต่างๆ คือแนะนำตัวนี้ เฮ้ยเขาไม่ได้จ้างมา <laughs> ต่อมานะคะจะมาฉีดสเปรย์น้ำแร่เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้หน้านิดนึง จะแกะใช้เป็นตัวใหม่เป็นของ Made in Nature นะคะ น่าจะมีในร้านแบบ Beauty Buffet Beauty Market อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้เขาก็ส่งมาให้ลองเหมือนกัน วันนี้จะบอกก่อนเลยว่าของใหม่ไอเทมใหม่คือแน่นนะคะ มีหลายหลายตัวมากเลยนะที่จะใช้วันนี้นะคะ ฉีด เฮ้ย <laughs> เข้าปาก คือหัวสเปรย์เขาอะมันแบบมันพ่นออกมาแบบ ละเอียดมาก สเปรย์นางดีอยู่นะนะอะต่อมานะคะ Jordana นะคะ Prime No Pores นะคะ เป็นสูตร Pore Refining ก็คือแบบช่วยในเรื่องของการพรางรูขุมขน กลิ่นเขาจะเป็นแบบออกมิ้นมิ้นหน่อยอะแบบกลิ่นเย็นๆอะ วันนี้จะใช้เป็นรองพื้นของ NARS นะคะ All Day Luminous Weightless Foundation นะคะ เป็นรุ่นที่หยิบใช้บ่อยมากมากมากสีที่มาใช้นะคะ คือสี Medium สี่นะคะ ชื่อสีว่า Barcelona ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันเข้มกว่าผิวมัดนะ นี้เป็นฟองน้ำรูปเพชรนะคะ นุ่มมาก คือแบบดูดีนุ่มแบบมันนุ่มมันยวบมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อวินมีนะคะ สองสามร้อยอ่ะ สองร้อยกว่าบาทอะไรอย่างนี้นะคะสีมันจะเป็นออกมาประมาณนี้อย่างที่เห็นคือก็เข้ม ส่วนใหญ่ถ้าเวลาถ่ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ต้องใช้ไฟใช้อะไรอะ่ะ มันก็จะชอบทาหน้าให้มันเข้มกว่าความเป็นจริงนะคะ เพราะว่าเวลาเจอแฟลชเวลาเจอไฟอะไรอย่างเงี้ยบางทีหน้ามันแบบสะท้อนแล้วแบบ มันจะดูเหมือนลอยได้อะ
This ain't designer, this ain't designer,
เนื่องจากวันนี้เนี่ยมันจะมีรอยสิวรอยดำ รอยแบบสมรภูมิรบค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อวานเพิ่งไปกดสิวมานะคะ ตัวนี้ชื่อว่า บี เค Retouch Acne Concealer นะคะ ตัวนี้ก็คือแบบเหมือนจะไม่อุดตันไม่ไปแบบทำร้ายสิวทำให้มันอักเสบเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้สั่งมาจากเว็บ convy dot com นะคะ คือสีมันแมทช์กับผิวได้โอเคมากสำหรับคนที่แบบผิวแทนนะคะ มันก็จะใช้นิ้วเนี่ยจิ้มลงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะใช้ตัวฟองน้ำมาเกลี่ยอีกทีนึง ส่วนคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ มันก็จะใช้เป็นตัวเดิม ตัวนี้คือแบบใช้มาแบบเป็นสิบแท่งละมั้ง เป็นคอลเลกชันนะคะ Lasting Perfection เบอร์สาม
Baby, this ain't designer, no, this ain't designer. Keep on locking eyes across the room.
ลืมทาลิปมันนะ คือเดี๋ยวมันจะใช้ Liquid Lipstick นะคะ จะต้องใช้ลิปมันนิดนึง เป็น Lucas Papaw นะคะ คือแบบเฮ้ย ใช้มาแบบจนจะหมดแล้วนะคะ หลังจากที่มารีวิวแบบ primer ของ Wet n Wild ไปนะคะ ถึงแม้ว่าจริงๆมันค่อนข้างไปในทางแบบ negative เยอะหน่อย แบรนด์น่ารักมากค่ะ แบรนด์แบบรับฟังแล้วก็ส่งของมาให้เยอะมาก ไม่ใช่อันนี้อันเดียวนะ คือแบบมีทั้ง อายแชโดว์ทั้ง blush ทั้งลิปสติก ทั้งอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเยอะมาก มัดก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวจะหยิบของ Wet n Wild เนี่ยมาใช้ให้บ่อยขึ้นนะคะ บอกเลยว่าแบบได้ใจมาก Wet n Wild Mega Glow Dual Ended Contour Stick นะคะ สีที่มัดใช้เนี่ย Light slash medium นะคะ
Fuck that I tell you, baby. This ain't designer, baby.
จุดแบบว่าตกกระทบแสงต่างๆบนใบหน้านะ ช่วงเนี้ยตรงนี้หน่อยตรงนี้หน่อย
Baby.
ก็เซตทุกอย่างด้วยแป้งฝุ่นนะคะ มาใช้ Chanel เหมือนเดิม รัก love นางมาก คือใช้ Chanel มาประมาณ สองสาม ปีได้แล้ว แล้วก็แบบยังไม่เปลี่ยนนะ ยังไม่เปลี่ยนใจนะ แต่ว่าจะใช้แปรงของ Cosluxe นะคะ ตัวนี้คือนิ่มมาก แล้วด้วยความที่วันนี้หน้าเป็นรอยเยอะนะคะ มันก็จะใช้แป้งผสมรองพื้นเนี่ยมาเก็บนิดนึงนะคะ โดยที่จะใช้แบบแปรงเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นตัวแบบกดทับลงไปตรงช่วงที่แบบว่ามีปัญหา
All I gotta do is say please. Damn.
ลุคที่มันจะแต่งในวันนี้นะเป็นลุคที่มันเคยแต่งไปแล้วนะคะ ในคลิปสอนกรีดอายไลเนอร์สายเกาแล้วก็สายฝอนะคะ มันเคยลงรูปไปในแบบ Instagram ในเพจอะไรเงี้ย มีหลายคนแบบเออ request เข้ามาว่าอยากจะดูว่าแต่งยังไงนะคะ ดีนะที่มันบอกว่ามีแคปชั่นแล้วแบบบอกว่าอะไรใช้อะไรบ้างในนี้ก็เลยบอกว่า <laughs> ลอกงานตัวเองของวันนั้น มันก็จะเริ่มจากการเขียนคิ้วก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือหน้าแบบ ป่วยมากไม่ไหวแล้วนะคะ ก็วันนั้นเนี่ยใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบเจลของยี่ห้อวินมีนะคะ สีที่มาใช้ก็คือ สอง สีเลยนะคะ ทั้ง Asian Look แล้วก็ European Look นะคะ เอามา mix กัน เป็นคิ้วที่แบบว่าค่อนข้างที่จะโก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียวเล็ก แล้วก็แบบมีความฝ่อนะคะ ก็ พยายามจะเขียนให้ได้แบบเดิมง่ายๆนะคะ ก็รวมๆปนๆวนๆกันไป
This ain't designer, no, this ain't designer, baby.
มันจะทำ step เดียวกับวันนั้นเลยนะคะ ก็คือจะติดตาสองชั้นก่อนแล้วค่อยไปแต่งตานะคะ อย่างที่เห็นคือตามันคือเป็นตาที่แบบมีสองชั้น แต่ว่าข้างนึงจะหลบในมากกว่า ตาไม่เท่ากันนะคะ ติดจนแบบคนเข้าใจว่า อ้าวไม่ได้ตาสองชั้นหรอ ไม่ได้แบบทำตามาแล้วหรอ คือแบบจะบอกว่านี่ค่ะ นี่คือตาจริง ก็จะใช้นะคะ Eyeshadow Base ของ Essence ตัวนี้คือมารู้สึกว่าถูกและดีนะตัวเนี้ย ตาข่ายติดตาสองชั้นเนี่ย คนถามเยอะมากนะคะ ว่าแบบมาใช้ของอะไรนะคะ จริงๆมาใช้สองยี่ห้อ Hello Eye Tape นะคะ กับของ Girly Eye ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย มาเนี่ยชอบกาวนะคะ ชอบกาวของ Hello Eye Tape มากกว่านะคะ รุ่นนี้นะ รุ่น Sensitive เพราะว่าอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยมันจะค่อนข้างแบบมันจะแรงกว่ารุ่นที่เป็นใสๆนะคะ มันจะชอบตัวนี้มากกว่าเพราะว่าตามันค่อนข้าง sensitive นะคะ แล้วก็ชอบแผ่นน่ะ ชอบแผ่นของ Girly มากกว่า โอ้ยลำไยป้าต้องใช้สองอย่างนะ ก็คือมันจะชอบใช้กาว Hello แล้วก็แผ่น Girly Eye นะคะ ของ Girly เนี่ยมันจะเป็นตาที่ค่อนข้างจะรีมากกว่า แต่ของ Hello เนี่ยมันจะค่อนข้างแบบติดแล้วชั้นตาจะกลมแบบโค้งขึ้นไปอย่างมากกว่า แล้วมันเป็นคนที่ตาไม่ได้กลมนะคะ มันตาแบบค่อนข้างจะเป็นตาแอลมอนด์มันจะแบบยาวๆรีๆอ่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทำตาสองชั้นนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาแล้วก็ตาชั้นใหญ่เลย ก็เข้าใจได้เวลาแบบมีคนบอกว่า เฮ้ยคิดว่าเราทำตามาแล้วนะคะ เป็นประมาณนี้นะ ซึ่งมาติดแบบแทบทุกวันเลยอะ มันก็เลยแบบค่อนข้างจะชินหน้าตัวเองที่มีตาสองชั้นมากกว่านะคะ <laughs> ได้ยังไง ช่วงหลังๆมานี้นะมันจะชอบแต่งตาโทนแบบว่าออกส้มๆหน่อยออกพีชๆหรือเป็นแบบสีแบบส้มแบบน้ำตาลอิฐๆอะไรอย่างนี้นะคะ จะใช้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็แบบเนี้ยพวก เอ็น ว วาย เอ็กซ์ Lingerie พวกของ Makeup Obsession นะคะ แล้วก็ตัวที่หยิบบ่อยมากๆมากๆจริงๆ เป็น Palette Eyeshadow ที่แนะนำนะคะ ก็คือ Anastasia นะคะ Modern Renaissance นั่นเองคือดีมากตัวเนี้ย คือบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย palette เนี้ยมันแต่งได้แค่แบบสีชมพู สีแดงหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆเวลาแต่งตาส้มมาใช้ palette เนี้ยเยอะมากเลยอะ สีประมาณเนี้ย โซนประมาณเนี้ย เอ่อ Burnt orange นะคะ สีแบบ raw sienna แล้วก็เอาส้มประมาณเนี้ยมาแตะนะคะ Realgar อะไรเงี้ย recommend มาก อันเนี้ยคือใช้คุ้มบางสี เช่นแบบสีทองสีอะไรเงี้ย คือมาใช้จนฮิตแพนแล้วอะใช้เป็นสีนี้ Golden Ochre นะคะ ก็จะใช้กับแปรงแบบ blending brush แล้วก็ลงแบบค่อนข้างจะทั่วๆ ให้มันแบบมีเบ้าบางๆ ฝั่งนี้มันจะมีเงามากกว่าฝั่งนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะค่อยใช้สีแบบส้มๆ น้ำตาลเข้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมาแบบทำให้มัน intense มากขึ้นนะ ก็จะใช้เป็นสีนี้นะคะ เป็นน้ำตาลอมส้มนะคะ อันนี้ก็คือสี Burnt orange นะคะ โดยที่แบบเขาเรียกว่าการแต่งตาแบบว่า halo effect ตรงกลางจะแบบพุ่งที่สุดนะคะ แล้วก็หัวท้ายเนี่ยจะดูลึกดูเป็นเบ้าเข้าไป ช่วงหางตาตรงนี้นะคะ กับหัวตาตรงนี้นะคะ แล้วก็เว้นตรงกลางเอาไว้ให้สีที่แบบสว่างสุด
This ain't designer, no.
พอได้บอกว่าหัวท้ายเป็นน้ำตาลอมส้มแล้วนะคะ เราก็จะเพิ่มความส้มไปอีกนะคะ โดยที่มันจะใช้สีนี้นะคะเรียวก้าส้มขึ้นนิดนึงนะคะ ดูแบบว่าไม่ได้แบบถึงกับแบบส้มจ๋าแต่แบบว่าเออให้มันมี tint ความส้มมามากขึ้นนะคะ ใช้แปรงเล็กๆแล้วแบบเคาะออกด้วยนะ สุดท้ายเลยมันก็จะใช้สีทองนะคะ สีนี้คือ Primavera นะคะ ก็สีทองเนี่ยจะใช้นิ้วนะคะ แล้วก็แตะลงตรงช่วงกลางตา แล้วก็หัวตาด้านล่างเนี่ยมันจะใช้สี Burnt Orange เนี่ยลงนะคะ ให้ทั่วเลย แล้วก็แบบ blend blend อะไรเงี้ย คือแบบ อธิบายไม่ถูกดูเอาดีกว่านะคะ
Fuck that attire, baby. This ain't designer, baby. Fuck that attire, baby. This ain't designer, no.
อีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญนะคะก็คืออายไลเนอร์นั่นเองนะคะอายไลเนอร์มีส่วนแบบสำคัญมากในลุคนี้ เพราะว่าสายฝอคือแบบตาจะต้องแบบเฉี่ยวแล้วคมแล้วแบบเป็น cat eye ที่แบบแหลมมากเลยนะคะ แต่ว่าวิธีการกรีดนะคะ ไปหาดูได้จากคลิปที่มัดเพิ่งทำไปนะคะ นี่ก็จะใช้อายไลเนอร์ตัวเดิมเลยนะคะ Marisa Kiss ค่ะทีนี้มา finish ดวงตาของเรานะคะ ขนตาปลอมที่เป็นขนมิงนะคะ อันนี้เป็นของยี่ห้อรินยาแลชนะคะ เดี๋ยวมาจะใส่ชื่อ Product เอาไว้ให้ดูนะคะ อาร์ แอล ศูนย์หก นะคะ มีความฝ่อ มีความฟู มีความแบบ สวยอะแล้วก็ขนตาปลอมที่เป็นขนมิงเนี่ย หลายคนอาจจะบอกว่าราคามันสูงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันว่าลุคที่ได้ออกมา มันสวยมาก มันแบบ มันดูแพงกว่า อย่างคู่เนี้ยจริงๆมาติดมาประมาณแบบน่าจะเกือบสิบครั้งแล้วนะคะ ก็แบบเฮ้ยยังอยู่ดีอะมันอยู่ที่การรักษานะคะ แล้วก็กาวที่มันจะใช้กับตัวเนี้ยก็คือกาวของยี่ห้อบอกต่อดีอะอันนี้คือแบบดีมากติดแล้วแบบอยู่ทนอยู่นาน เดี๋ยวจะลองใช้อันนี้ด้วยอะเป็นแบบเหมือนกับแหนบที่แบบช่วยในการติดขนตานะคะ ของบอกต่อเหมือนกัน อยากให้ลองมาใช้ขนตาขนมิงนะเราจะรู้เลยว่า อือหือฟึ่มเวอร์ เออ พูดถึงมันก็โอเคนะเนี่ย คือแบบ มันสามารถที่จะจับวางขนตาได้แบบง่ายมากเลยอะส่วนตัว Inner Liner เนี่ยมันจะใช้เป็นของแบรนด์เธอนะคะ อันนี้คือดีมาก อันนี้คือชอบมาก คือใช้มาหลายแท่งแล้วอะแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันดำ มันทน มันแบบ มันถูกและดีจริงๆอะอันนี้ของเธอนะคะ
Take the lead, take it piece by piece. Yeah, I got, I got what you want and what you need.
สำหรับแบบขนตาปลอมอันเนี้ยบอกเลยว่าแบบ สิบให้สิบเป็น favorite ของมัดช่วงนี้เลยคือแบบเฮ้ยมันดีมาก วันนี้มันจะใช้เป็นสีนี้นะคะ ออกส้มๆนะคะ ส้มที่มี undertone แบบออกเหลืองๆหน่อยอะคือไม่ได้เป็นส้มที่อมพีชมากชมพูมากนะคะ ส้มนมๆอะไรอย่างเงี้ย Contour วันนี้นะคะ มาจะใช้ของใหม่อีกแล้ว คือแบบเพิ่งแกะกล่องมาแล้วก็วันนี้ใช้เป็นครั้งที่สองเองนะคะ ตัวนี้นะคะชื่อว่า Nario Larius Face Shadow Contouring นะคะ สีที่มาใช้คือเบอร์สองนะคะ สีชื่อว่า Brown Sugar ซึ่งอันเนี้ยเฮ้ยมันดีนะ คือมันเป็นน้ำตาลที่แบบว่าไม่แดงเกินไป ไม่เทาเกินไป ไม่ส้มเกินไป คือมาว่ามันเป็นน้ำตาลที่แบบเหมาะสำหรับจะเอามาแบบ contour ทำ shading อะไรเงี้ย เออ มันเลิศ ตรงช่วงจมูกนะคะ มันก็จะใช้แบบ blending แบบเบาๆมากๆเลยอะแล้วก็ลงจะเน้นนะคะ ตรงช่วงนี้ใกล้ๆเบ้าตานะคะ แล้วก็ช่วงปลายจมูกเก็บให้แบบจมูกดูเรียวขึ้น เออ พูดถึงช่วงประมาณเดือนสิงหาเนี่ยมันจะไปทำจมูกนะคะ จะหายอาจจะแบบหายหายไปหน่อยหายหน้าหายตานะคะ บางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย แกจะทำอะไรอะแกก็มีดั้งอยู่แล้วนะคะ คือจะบอกว่าจมูกเนี้ยก็เป็นจมูกที่มันเนี่ยทำมาแบบ เจ็ดแปด ปีแล้วตั้งแต่มัดอยู่ปีหนึ่งนะคะ ก็เลยเออคิดว่ามันสมควรแก่เวลาแล้วนะคะ ที่จะต้องแบบว่าแก้นะคะ เพราะว่า คือคนอื่นอาจจะมองไม่เห็นปัญหา แต่ว่าเราเห็นหน้าตัวเองทุกวันเราก็จะรู้ว่าเออมันมีปัญหาอยู่นะ แล้วก็แบบมันก็มีความเสี่ยงหลายๆอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ มันก็เลยเออตัดสินใจแล้วว่าเดี๋ยวจะไปแก้จมูก แก้แล้วเป็นยังไงอะไรไง เดี๋ยวจะมาเล่าเป็นประสบการณ์ให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไฮไลท์ดั้งนะคะ จะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ The Balm จากนั้นนะคะจะใช้แปรงที่แบบว่าฟูขึ้นมาอีกนิดนึง เพื่อ ไฮไลท์ตรงช่วงนี้ จะมาถึงอีกหนึ่งจุด peak ที่แบบว่าเฮ้ยขาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือไฮไลท์ตรงช่วงโหนกแก้มนั่นเอง ซึ่งแบบ รูปที่ลงไปอ่ะหลายคนก็ถามถึงไฮไลท์มากเลยนะคะ ก็คือไฮไลท์บิ๊กเบิ้มตัวนี้นะคะ จาก Gosh นั่นเองตัวนี้คือ Giant Sun Powder นะคะ เบอร์ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ถ้าคนขาวๆหน่อยอาจจะมาใช้เป็นแบบ bronzer ปัดแบบว่าให้หน้าดู glow glow แทนๆได้เลย แต่ว่ามันผิวเข้มนะคะ ก็จะแบบใช้เป็นไฮไลท์ได้ แต่ว่าจะใช้แบบช่วงโหนกแก้มนะ เพราะว่าอันนี้เอามาปัดดั้งปัดอะไรคือไม่เลิศ มันจะดูแบบเข้มเกินไป ช่วงนี้ โอ้ยฉันรักเขา คือมันดีมากเนี่ยดูนะ ปึ๊บ สองตัวเนี้ยรักมากที่สุดเลยตอนนี้ ลิปสติกสีนี้เป็นสีที่คนถามเยอะอีกแล้วนะคะ คือแบบว่าเฮ้ยสีมันสวยมากนะคะ นั่นก็คือของ Pindella นะคะ สีที่มาใช้วันนั้นก็คือสีนี้นะคะ ชื่อสีว่า Duchess นะคะ จะเป็นแบบส้มๆแบบ อิดๆนิดๆ คือแบบมันจะมีความเหมือนกับคล้ายๆชาไทยอะไรประมาณเนี้ย เออ มันชอบเป็นอย่างเงี้ย คือมันชอบ มันชอบแบบว่าหลุดออกมา แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ใช้อยู่ดีเพราะว่าชอบนะคะ มันสวยมากเลยอะ ปิดกลับเข้าไปลูก
Doesn't matter near or far where we be.
สีปากสวย สวยอีกแล้วอะ คือแบบเฮ้ยชอบ เป็นลุคที่แบบว่าดูมีความ glam ๆนิดๆนะคะ มีความแบบฝอหน่อยๆนะคะ โทนที่ดูแบบ warm ๆนะคะ ดูแบบว่าอุ่นๆ เป็นแบบออกโทนส้มนะคะ มีหลายคนขอเข้ามานะคะ ก็เลยอ่ะจัดให้แล้วในวันนี้นะคะ ก็ถ้ามีลุคไหนที่แบบเพื่อนๆอยากจะให้แต่งนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา request มาได้เลยนะคะ กดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe ที่ YouTube Channel ของมัดด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
Fuck that attire, baby. This ain't designer, uh, this ain't designer, baby.